ตอนนี้มิจฉาชีพครับกำลังปลอมตัวเป็นฝ่ายสนับสนุนของ Google ครับเพื่อมาหลอกเอาข้อมูลบางอย่างครับ พวกเขาครับจะโทรมาครับหรือว่าจะส่งอีเมลมา บอกว่าบัญชี Google ของคุณเนี่ยโดนแฮ็กครับ และสิ่งแรกที่เขาอยากให้ทำครับคือการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ระวังการหลอกลวงในการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ เพราะเมื่อเหยื่อครับเผลอรีเซ็ตรหัสผ่านครับมิจฉาชีพแหละครับจะใช้โอกาสนี้ครับในการยึดบัญชีไปเลยครับ มีผู้เสียหายจำนวนมากครับอ้างว่าครับมีเบอร์ครับโทรมาจาก Google ครับบัญชีชื่อว่าเป็น Google แต่ว่าพอโทรกลับไปครับไม่มีคนรับสายครับ ซึ่งทาง Google ครับเขาออกมาโต้ข่าวเรียบร้อยครับว่าเขาจะไม่มีการส่งลิงก์ครับหรือว่าโทรหาคุณโดยไม่มีเหตุผลแน่นอนครับ สิ่งที่เราสามารถป้องกันได้ครับคือ หนึ่ง ครับ ตรวจสอบการแจ้งเตือนครับในหน้า Recent Security Activity เท่านั้นครับ สอง ครับ ห้ามเปิดเผยรหัสกับ โอ ที พี กับใครทั้งสิ้นครับ และ สาม ครับ ถ้าไม่แน่ใจในลิงก์นั้นครับ ห้ามคลิกลิงก์เด็ดขาดครับจำไว้เลยนะครับ ถ้า Google ทักมาขอรหัสเมื่อไหร่เขาเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ ถ้าชอบข่าวสารดีๆจาก t-reg ครับ ติดตามไว้เลยครับ